สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมมา เก็บหอม นะครับผลผลิตจากหอมแดงศรีสะเกษ นะครับมี เพื่อนบ้านเราเยอะแยะนะครับวันนี้เป็นการลงแขกครับ เก็บเก็บหอมครับ ไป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 สัมภาษณ์ แรงงานของเรา นี่เหลือเก็บครับหอมหอม
พี่นี่บ่จ้า หอมดีเลยจ้าหอมแดงเกรดเอเลยค่ะ
เกรดเอหัวมันขึ้นหน่อยเถอะ
แบบนี้ ช่วงนี้เวลานี้เขาต้องใส่หัวหน่อยแบบนี้จ้า
อ๋อปลูกไว้เป็นพันธุ์
จ้า
อ๋อ
กาหัวดีค่ะ หัวใหญ่ค่ะ เอาสัมผัส
อันนี้นี่นี่เขาเอาไว้เป็นแนวมันเนี่ยเนาะเนาะ
แมนบอกเขาว่าเป็นแนวมันเด้อ
มัน เออ เพราะว่าหัวมันหน่อยนะ
อ่า อันนี้เป็นแนว
เออ แต่ว่าถ้าอีกนาหนึ่งที่เฮาหดน่ะ
หัวใหญ่อันนั้นเป็นขาย
เออมันจะปลูกขายตอนนี้คือปลูกเพื่อขยายพันธุ์เนาะ อืม ขายก็ได้แม่นเนาะ ราคาแพงกว่าเพราะมันเป็นพันธุ์เนาะเอาไว้เก็บเป็นพันธุ์ อืม
ขายส่วน
ถ้าแม่นถ้าแม่นเอาเป็นพันธุ์นี่ช่วงต้องให้หัวมันแห้งแม่นบ่เฮา เฮาเกี่ยวข้าวแล้วได้เนาะ
เกี่ยวกับแล้วตุลานี่ลงเลย
อ๋ออันนี้อันนี้อันนี้เฮาจะไปปลูกเดือนตุลาเนาะ กิโลเท่าใดตอนนั้น ประมาณพอร้อยบ่
บางปีก็ถึงร้อย
บ่ถึง บ่ อืม
ปลูกผักอ่ะ ย้อนไปปลูกไป เห็นบ่ ปลูกผักนี่มากกับมันโตกะ กับพวกปลูกอีกแค่อันเจ็ดแป้งกับ
ที่ได้
ปล่อยว่า
ที่ที่พวกนี้
นี่แหละครับเมื่อมันแห้งแล้วมันสิเออผมเอาไว้แนวแบบนี้ละ
เอ อที่พวกนี้ต้องกูจะเอาตัว
เวลาแห้งแล้วเขาสิมาเก็บแนวเป็นพันธุ์ต่อไปนะ
มันหัวม้วน
อันนี้บ่ได้มีไว้ขายติ
นะครับ
เอาเอาเป็นเป็นพันธุ์
ครับอันนี้สิมาเก็บไว้เป็นพันธุ์ปลูกต่อไปเป็นนานี่เป็นนานี่ปลูกนานาฮด
อืม อืม
เออนาหนาวนะนาสามเดือนต่อไปนี่มันสิได้หัวใหญ่กว่านี้
อืม อืม
ไม่ สามเท่าคนละคือ
ร้อยห้าสิบ
นี่ นี่หอมพันธุ์วังหิน
เดี๋ยวนั่นจีละ
หอมพันธุ์ เก็บไว้ทำพันธุ์นี่มันสิโลละโลละห้าสิบบาท
อืม
ยังตามยังตาม
ช่วงนี้ล่ะเพิ่นอันนี้พ่อค้ามานี่ซื้อไปมันเพิ่นขายโลห้าสิบบาท
ไว้ทำพัน ไว้ทำพัน
ไว้ทำพันธุ์หอมเป็นหอมเออ
กันนาลงแล้วมันหลายกว่านี้
หัวมันเลยอยากหน่อยเนาะเพราะว่าหอมพันธุ์เนาะตัวนี้เขาเรียก
ครับ
แต่
ว่าเขา
หน้าฝนนั่นเองที่ล่ะ
ถ้าขั้นกะว่า
มันหนาผลหอมเดือนเดียวครับ
อืม
สี่สิบห้ามื้อ
ต่อไปมันเป็นหอมอีกบัดทีนี้เอาอันนี้ล่ะไปปลูกอีกสามเดือนบัดทีนี้
สามเดือน อ่าได้ลูกซ้ำ
อืม
เออมันสิได้เออจะค่อยเบิ่ง
ซ้ำลูกเน่าสิ
อืม
กันอีกตอนนั้นเนาะ
อ่า
เออ
สามเดือนปลูกไหม
เออมันมันติดออกมาได้
เออมันสิออกมาต่างกับที่อันนี้บ่
ทำ อ่า
อืม
ทำลูกปิงปอง
เออแต่ผมบอกว่ามันคือสิใหญ่กว่านี่นะผมว่า
<laughs>
อืมตามเห็นมา